เอาแล้วท่านผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่ผมนะครับ Tei CH แล้วก็อยู่กับ
สับซอมบี้ครับผม
เอ๋ก็วันนี้นะครับเราจะมาแกล้งกากใน Blox Fruits โลกหนึ่งนะครับก็คือถ้าใครทำดีเนี่ยให้ไปเลยครับผมผลถาวรหนึ่งผลนะครับก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาอยากได้อะไรถ้าเขาอยากได้ผลกากผมจะให้ผลโหดแต่ถ้าเขาอยากได้ผลโหดจะให้ผลกากแต่ว่าเป็นผลถาวรแน่นอนครับงบคือหนึ่งหมื่น Robux นะทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับร้าน Nemo Shop นะทุกคน
นี่ไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบอะไร
รับกด game pass กดผลปีศาจ rate ห้าแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ใครที่อยากจะไปซื้อ หรือว่าอยากไปกด game pass กดผลปีศาจราคาถูกในเกม Blox Fruits หรือเกมอื่นๆ rate ห้าไปร้าน Nemo Shop เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับน้องชายไปงั้นก็ไปดูสปอนเซอร์กันก่อนเลยนะครับ
ร้าน Nemo Shop ร้านขายไก่ตันราคาถูก มีทั้งไก่ตันหกหมัดและไก่ตันดาบคู่ ในราคา เก้าสิบ บาทกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หากคุณต้องการความท้าทาย เรามีกล่องสุ่มทั้งไก่ตันหกหมัดและไก่ตันดาบคู่ ในราคากล่องละ ห้า บาทกับ สิบ บาท หาได้ที่ร้าน Nemo Shop ถ้าคุณไม่ซื้อและใครจะซื้อ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มผลที่เกาะสุ่มผลนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะมีคนไปสุ่มผลหรือเปล่าเราจะแกล้งกาดยังไงเดี๋ยวเพื่อนในคลิปเนี้ยเราจะเดินเข้าไปหาไปแล้วก็แบบว่าช่วยช่วยช่วยผมฟาร์มหน่อยได้ไหมเอาเอางี้ดีกว่าไหมปะปะปะ
ขอผลไหม
เขาผลเหรอลองนี่อ่ะเดี๋ยวเราจะไล่ step ก็น้องๆคนไหนอยากให้พี่แบบว่าแกล้งกากแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะแกล้งกากแบบไหนแต่ที่เรารู้เนี่ยคือขอผลละหนึ่งนะครับไปหาคีเลยสถานที่ไม่มีหาคีเอ้ยมีคนอยู่บ้านตรงนั้นอ่ะเกาะเกาะกอริลล่าครับมาเราเจอเหยื่อแล้วนะครับนี่เดี๋ยวทักทายก่อนนะครับคนไทยป่ะวะเนี่ยสวัสดีครับท่านผู้ชมอ้าวไม่ใช่เขาตาย
ไม่น่าใช่คน
สวัสดีครับเฮ้ยเราต้องเป็นผู้หญิงนี่ครับสวัสดีค่ะไม่ทันละอ้าวเฮ้ยอยากได้ผลพิศาจว่ะเดี๋ยวจะถามกันนี่จะเจอคนอังกฤษ you want our food uh, I I can give you แต่ you ต้องต้องนี่เขียนไงวะ M U T เหรอต้อง help me
ทำเฮลมี
ต้องคำ
คาราโอเกะงั้นเหรอ
ต้องคำ help me farm in B F พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย I can give you
ไม่พิมพ์ไม่นะ
I <laughs> can give you a but แต่ you ต้อง help me farm โอเค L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  ใครพิมพ์ L เนี่ย เฮ้ย คือผมจะคุยกับคนนี้ เขาเอาบอกเขาจะร้องไห้ทำไมอ่ะ You sure? Yeah, I am sure ฉันต้องการอ่าประมาณสักยี่สิบเลเวลเฮ้คุยกับอังกฤษว่ะเย้เย้โอเคป่ะป่ะป่ะเดี๋ยวเราจะให้เขาพาฟาร์มนะครับ ถ้าไอ้ซับมึงแค่อยู่เฉยพอ ถ้าคนไหนฆ่ากูมึงก็ฆ่าเลยเคป่ะเพื่อน
โอเค
โอ้เปิดมาก็จะเสียผลเลยเหรอวะเนี่ย คือเก่าไว้ประมาณ สองสาม ผลนะครับ go เอ่อ first ครับภาษาอังกฤษเขียนยังไงวะซับ you อ่ะ you you เขียนยังไงอ่ะภาษาอังกฤษพาพาไปหน่อยเขียนยังไงวะซับมันหลงอะไรเจออีกคนนึงว่ะสวยมัน add เพื่อนเหรอทุกคนมัน add เพื่อนว่ะอย่างนี้แปลว่ามีใจนะครับอ่ารับเพื่อนหน่อยละกันแล้วพาคุณมาเกาะนี้ทำไมวะเฮ้ยเขาพาไปเกาะเอ้ยอันนั้นมันไม่ใช่เกาะแรกนี่เกาะแรกมันอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่หรอเฮ้ยมันไม่ใช่เกาะนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาใส่โค้ดกันก่อนนะครับอ่ะโค้ดแรกปุ๊บได้มาเอาสักสิบเก้านาทีพอละกันคลิปนี้น่าจะไม่ยาวนะครับเพราะว่าเราให้เขาช่วยแค่ยี่สิบแล้วเราก็จะแจกผลไปเลยนะครับแล้วก็จะหาคนต่อไปแต่ไม่รู้ว่าจะเจอคนดีหรือไม่ดีอยู่ตรงนู้นน่ะเฮ้ยน้องไลท์อะไลท์มึงอะไลท์คือมันคือมันจำทางไม่ได้ขับเองก็ได้มามันจำทางไม่ได้เว้ยไอคนเนี้ยไป let's go รับ quest ก่อนอย่างแรกคือถ้าเราทำเสร็จเราจะได้ประมาณห้าวิวนะเขาช่วยเราหรือเปล่านี่เขาช่วยเราฟาร์มอยู่นะเฮ้ยลากบอลดิน้องลากบอลหน่อยเออเอาตีไป ชาติไหนจะเสร็จวะเนี่ยฟาร์มไปฟาร์มไปน้องฟาร์มไปโอเคแล้วทุกตัวครับไปต่อยฝั่งนู้นนี่เอาไปตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นช่วยฟาร์มหน่อยมันเป็นไหมเนี่ยเออเอาโดนร้านเฮ้ยนายร้านเราอ่ะมันร้านผมอ่ะทุกคนไม่เจอคนไทยมันไม่หนุกเลยว่ะอันนี้คนอังกฤษอ่ะงั้นเดี๋ยวให้ผลแบบอันนั้นมาแล้วกันมันน่าจะช่วยผมแหละแต่คือมึงช่วยไม่สุดอ่ะนะแล้วคือมันไปไหนอ่ะเอามาช่วยแค่นี้แล้วก็จะให้ผลมันหนึ่งผลนะครับเดี๋ยวนะครับพี่เต้ยขี้มูหรือเปล่าก็ผลที่ผมน่าจะให้ก็ผลไฟเท่าไหร่วะมันชื่ออะไรอ่ะไอตัวเนี้ยไอตัวนี้ชื่ออะไรวะ เอ็น สิบสอง
มันอยู่มารีนอะนินจา
สองน้ำหลังเนี่ยเจอละผลไฟราคาห้าร้อยห้าสิบ Robux นะครับถ้าตีก็ประมาณสักร้อยหนึ่งอะร้อยบาทเพราะว่า rate ห้านะครับก็จัดให้หนึ่งผลครับผมเอาไปเลยปุ๊บเรียบร้อยแต่รอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงมันอยู่ไหนอะเอาเอาหายเอาเอาเอาอย่าไปนู่นละเฮ้ยไอ้กิฟยูเฮ้ยวันนี้อันนี้ผลนี้ผมเนี่ยผลกิโลเขียนเขียนฟุตผิดไอ้เหี้ยทุกคนอย่าไปดูเลยพี่รีบเขียนไปหน่อยคือมันไม่ตอบไม่ขอบคุณเลยเหรอ thank you you for give me อะไรเงี้ยอืมมันจะอ่ำทำไมวะเว้ยเออมึงไปเปลี่ยนผลปะคือมันทำอะไรช้ามากเลยอ่ะคนเนี้ยทุกคนอืมเฮ้ยมันดูแบบอันนี้ว่ะทุกคนผมให้ดีมันดีไปเนี่ยมันช่วยผมแป๊บเดียวมันได้ไปแล้วเนี่ยไปอันก็แปลว่าว่าเราแจกจริงไปหนึ่งคนแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวคนคนนี้เหมือนจะ fail นิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาคนไทยกันต่อปะครับเดี๋ยวเราจะไปหาเซิร์ฟคนที่มีปะครับเดี๋ยวเราจะไปหาเซิร์ฟคนเซิร์ฟที่มีคนไทยเออปะเดี๋ยวไปหาดีกว่าแต่ผมจะเริ่มหาเลยปะทุกคน คนไทยเอ้ยเอ้ยคนไทยคนไทยเจอคนไทยเจอคนไทย
ไม่เจอเลยอ่ะ เออ
เอาเลยครับตอนนี้เราเจอคนไทยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอผลหน่อยได้ยังไงสุ่มผลให้หน่อยอ่า เดี๋ยวถามเราถามกันนะครับมีใครอยากได้ผลปีศาจไหมถามตรงๆเลยไม่อ้อมแล้วเอาอย่างนี้เลยเอาอ้อมคนทำเขาเยอะแล้วนี่ตรงๆเลยครับทุกคนผมเป็นคนตรงๆครับผมคลิปแต่นั้นมันมันแบบมันแบบมันมีคนทำเยอะแล้วเดี๋ยวเราบอกตรงๆไปเลยจะทำแบบนี้จะมีใครช่วยเราฟาร์มหรือเปล่าเหมือนดูทรงนะทุกคนเหมือนจะไม่มีใครมาช่วยเราเลยนะนี่แหละนะสังคมไทยถ้าอ้อมๆมันก็อาจจะแบบรู้ไงพอบอกตรงๆมันก็อาจจะแบบเออได้ผลกากแน่เลยเฮ้ยพาพาไปเกาะสุ่มผลหน่อยดิไปหาคนนะครับไปหาคนหน่อยดิแต่เหมือนเขาไม่ค่อยตอบกันเลยนะไปหาเซิร์ฟอื่นไหม
อ้อมๆหน่อย อ้อมไป
มันเงียบมากเลยอ่ะมึงไม่เห็นคนป่ะครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเซิร์ฟอื่นดีกว่าเซิร์ฟอื่นดีกว่าไปไป
คนเต็มเลยว่ะ
จัดไปอันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าคนเยอะใช่ป่ะตอนนี้
ใช่
อ้าว
เวลตันทั้งนั้นเลย
โยตันทางนั้นเลยด้วยอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแกล้งกากกันนะครับคือเอาจริงตัวผมมันก็กากอยู่แล้วนะโอ้โหคนละเอ้ยคือคนนวยเหรอในเกาะลิงคนเยอะป่ะ
เยอะเยอะ
อ่าจัดไปจัดไปเราจะมาดูกันว่าจะมีใครเปิดเราหรือเปล่านะครับผมจะเข้าแบบทำเป็นแบบว่าฟอร์มแบบสุ่มผลนะไอ้ถ้ามึงสุ่มผลได้ปะไปไปสุ่มเออเออไปสุ่มมันหน่อยดิไปสุ่มไปสุ่มไปสุ่มอ่ะเราจะถามถ้ามีคนไหนช่วยเราแบบให้ผลนะเออได้ผลแล้ววะทำฟอร์มหน่อยดิว่ากิโลกิโลอีกแล้วเมื่อกี้ก็กิโลกิฟแม่งกูก็เขียนผิดไอ้เหี้ยเขียนฟีฟเฉยเลย
ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ยซับไอ้ที่มันจะทำร้ายกูหนวดดำอ่ะเอามาดิเอามาดิไอ้ที่มันเออมันโจมตีกูเฉยเลยแม่แต่กูโจมตีมันโจมตีกูไม่ได้หรือว่ามันจะสู้กันวะแม่แต่มันโจมตีกูด้วยเมื่อกี้
ทำละ เฮ้ยสู้กันสู้กัน
เอานะเปิดมืออ่ะสองตัวเนี้ย <laughs> เอาละครับอันนี้ถือว่าไม่ได้ผลนะเอ้ยคนนี้มีมีคนนึงมีคนนึงอันนี้จะดีเว้ย Can help me มัน
แบบ
ต่อจากการได้แล้วกันเพื่อนเอาไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ย
กำลังใส่นัวกันอยู่ดูดิ
Can help me bro เขาไม่ตอบผมเลยอะตอบหน่อยดิเฮ้ยตอบหน่อยน้องเฮ้ยตอบหน่อยเฮ้ยคอนเทนต์พังมั้งเนี่ยไม่มีใครตอบเลยอะคือมึงไม่อยากได้ผลกันเหรอวะนี่ถามคนนี้ดีกว่า You can help me เฮ้ยคนนี้มันจะฆ่ากันว่ะคือจะฆ่ากูอย่างเดียวเลยเนี่ยยังไง
หายไปเลยหายไปเลย
เฮ้ยเขาสุ่มผลให้เหรอโอ้ไม่มีใครสุ่มผลให้เลยอ่ะเฮ้ยไม่ใช่นี่จะฆ่ากูตัวเนี้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไอ้นี่มันไก่ตันคนไทยพี่เหรอ เค อาร์ วี อ่ะเอาดิเอาดิโอ้เดือดมากเลยครับทุกคนโอ้โหเอาว่ะ เรียบร้อยตายละจบเรียบร้อยคือมันไม่อยากได้ผลปีศาจกันเหรอวะคนมันก็เยอะนะเออเดี๋ยวหาเดี๋ยวผมจะพยายามอีกสักคนนึงโอ้มันเหมือนมันไม่เอาอะไรกันเลยอ่ะสังคมมันเน้น พี วี พี เลยนะไปไปหาซื้ออื่นไหมไปไปแล้วผมผมขอคนนึงพอผมจบเลยหาอีกคนนึงอยากแจกสักคนนึงอ่ะสักปะเดี๋ยวไปหาเพิ่มอีกคนนึง
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยคนไทยเจอคนไทยเจอคนไทยเจอคนไทยมาเลยมาเลยอุ้ยนายนายช่วยเราฟาร์มได้ไหม เนี่ยคนนี้คนนี้ใช่คนไทยปะหนึ่งสองหนึ่งสองกับสาม ยู เอฟ โอ ว่ะ เราอยากได้ผลปีศาจหากันด้วยหาใครด้วยวะไอ้นี่ใครอ่ะนี่คือมีอีกคนนึงเว้ยคนนี้คือใครอ่ะเนี่ยเนี่ยช่วยเราได้ไหมคนไทยไหมโอ้โหมันจะเปิด
อืม
พี พี จะเอากูแล้วโอ้ฟันเลยอ่ะเฮ้ยทำไมเราอย่างนี้เลยเหรอหรือฝรั่งจะช่วยเราหรือเปล่านะครับอ่านว่าอะไรเซรอนี่ห้าสี่หกเดี๋ยวว่าเยสเอาว่ะเฮ้ยฟาร์มเฮ้ย random ดีกว่า random random fruit F I S C
I'm come back bro.
เขียนผิดไอ้เหี้ย fruit เขียนไง F U I T S นี่พี่เถอะพี่สุ่มผลให้หน่อยนะสุ่มผลให้ฉันหน่อยเถอะนะเซโรนิห้าสี่หกเฮ้ยอันนี้ใครมาเอ้ยมีคนมาเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะมีคนมาสุ่มให้เหรอเฮ้ยใช่ปะตามไปเดี๋ยวเผื่อเขาจะเอ้ยเอ้ยผลสีเอ้ยผลแบบมาเหรอผลไฟผลไฟ
มองไม่
ผลไฟอยากได้ you can give me
อุ้ย
give me um fruit ถ้าให้คือผมให้ผลเดือดๆเขาเลยเหมือนเขาจะไม่ให้นะทุกคนเอองั้นเราก็ไปหาคนอื่นดีกว่านะเหมือนเขาจะไม่ให้ใครให้ผมผมแจกคนนั้นเลยขอคนเดียวพอจะปิดคลิปแล้วแม่งคลิปยาวแล้วคือหาคอนเทนต์ไม่ได้เลยอะแทบจะแบบไม่มีคนมาช่วยเลยนะเอ๊ะมีปะวะคนนี้หรอจะสุ่มให้เราคือมันไม่มีใครสุ่มให้เลยอะคนนี้เขาก็สุ่มเฮ้ยให้หรอเฮ้ยเขาจะให้เราหรอถ้าให้คือผมอันนี้คือผมจะไม่บอกเลยนะว่าถ้าเขาให้อะมันจะได้อะไรบ้างนะผมจะให้ผลถาวรเขาเลยหนึ่งผล ผมกินโชว์แล้วรหัสนี้ผมก็ไม่แจกคนดูด้วยเก็บไว้หมกไว้ พีทเฮ้ยเขาให้ว่ะทุกคนไอ้ซับให้กูเฮ้ย
ของจริงของจริง้
โอ
อย่าง
แบงค์แบงค์จะถามผลเลยอยู่ต้องการเอา fruit อะไรเดี๋ยวไปไหนแล้ววะถามมาดิ อยู่วัน fruit อะไร
อะไรนะ
เดี๋ยวโคตรเฟี้ยวผลผลผลไฟอะ
หนังใต้
ตอบหน่อยก็ได้เฮ้ยน้องคือเขาไม่อยากได้ผลปีศาจถาวรหรือยังไงเฮ้ยแล้วมึงไปโชว์โมจิถ้ามันเอาโมจิมานี่ซวยเลยนะเพลงซะด้วยถ้ามันบอกว่าเอาลีโอลีโอผาเนี่ยคือมันก็จะไม่ได้นะทุกคนเพราะว่ามันต้องเอาแบบไฟไฟคือหรือว่ามันอยากได้ผลโดดดำวะทับปะงั้นเราไปดูเดี๋ยวว่ามันจะได้ผลอะไรนะทุกคนคือมันได้บอกเราก็จะดูถ้ามันมันไม่มีผลโดดดำถาวรผมก็จะให้โดดดำถาวรเลยนะครับ เฮ้ยคนนี้เขาดีอยู่นะเกาะแรกอยู่ตรงไหนวะ
นั่นแหละตรงไป
อย่างนี้คือหล่นเหรอ
หล่น
เฮ้ยคือเฮ้ยคนนี้เขาดีนะเขาช่วยเราได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเราไปกี้ผลปีศาจให้เขาเลยดีกว่าเราจะเริ่มปิดคลิปนะทุกคนก็สังคมผมถือว่าก็โอเคมั้งหรือเปล่าไม่รู้ว่าไม่ว่าเป็นแบบทำยากคอนเทนต์เนี่ยก็เป็นว่าขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันถ้าถึงหนึ่งร้อยไลค์หรือว่าเกินหนึ่งร้อยไลค์เนี่ยพี่อาจจะกลับมาคอนเทนต์นี้อีกนะครับผมก็ฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับส่วนไก่ตันจะเจกไหมก็ต้องรอดูครับผม you want fruit คือถ้าไม่พูดผมก็จะให้หนวดดำเขาเลยแล้วกันนะครับชื่ออะไรอ่ะคนนี้เหรอโอเคคนนี้นะครับ give give ได้ก็คือมันไม่มีหรอหรือว่าจริงมัน give ได้อ่ะมันบอกว่ามันไม่ต้องการเว้ยไอ้เหี้ยไอ้ซับมันไม่ต้องการ
Really
no อ่ะ
Really bro Really
มึงถามดิดิถามดิถามมันดิครับถามดิถามมันดินี่คือเขาไม่อยากได้ว่ะทุกคนไปถามมึงถามเขาดิทำไมทำไมถึงไม่อยากได้
หืมทำอะไร
คนนี้เป็นคนที่แปลกมากนะช่วยแล้วก็ให้ผลแล้วก็คือแบบหลายอย่างมากเลยอะเราจะให้ผลอะไรดีวะคิดไม่ออกว่ะ
ความมือ
ดังนั้นผมผมก็ไม่รู้ผมจะให้อะไรแล้วกันนะทุกคนคือเขาก็ไม่ค่อยโลภมากใจหนึ่งก็อยากจะให้มังกรแต่ก็ราคาเยอะไปพอเขาก็ให้ผลแต่เขาให้ผลอันนี้เลยอ่ะเราจะตอบแทนเขาโดยการเท่าหนึ่งนะไปผลไฟมันเท่าไหร่นะห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ Robux นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะลองดูว่าถ้ามากกว่าห้าร้อยห้าสิบจะกลายเป็นแบ็กมาได้ไหมแบ็กมานี่เท่าไหร่วะพันสามอ่ะผมให้แบ็กมาเขาแล้วกันนะทุกคนอ่ะจัดไปครับหนึ่งอันแบ็กมาจำเป็นปะวะแบ็กมาน่าจะได้อยู่ปะหรือเขาบนแสงหรือว่าไงดีวะหรือผลนดดำหรือยังไงว่าเราแบ็ก
มันดำ
นดดำดีกว่าเนาะโอเคงั้นเราให้ผลดำเขาไปเลยดีกว่าครับผมไปเก้าสิบห้าไม่ได้เก้าร้อยห้าสิบ Robux หรือว่าถ้าถ้าตีเป็น rate ห้าก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะร้อยเก้าสิบบาทนะครับอยากซื้อก็ไป Nemo Shop ได้ Let's go ครับผมจัดไปหนึ่งรางวัลเรียบร้อยครับผมนี่ให้เรียบร้อยแล้วนะผม I give you ฮะโอเคครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์แชร์ติดตามด้วยนะครับก็น้องคนนี้เขาหรือว่าคนนี้ก็โชคดีกันไป ได้ผลเถาใครแวนวะน่ะเฮ้ยโอเคผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนมากที่ดูกันจนจบนะครับน้องชายก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมไปกด game pass หรือว่ากดผลปีศาจที่ร้าน Nemo Shop ได้ครับแล้วเจอกันจีทุกคนด้วยป่ะครับจุ๊บๆไปเลยครับน้องชาย